กราบสวัสดีทุกคนด้วยมาอยู่กับผม VOG-su พร้อมกับ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเก้าล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเอง อีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วนะครับทุกคนปีใหม่นี้เข้าดาวที่ไหนก็บอกกันได้เลยนะครับ คอมเมนต์บอกกันเลย หรือใครที่ยังไม่ได้กลับบ้านหรือว่าทำงานก็สู้ๆนะกันนะ แต่ปีใหม่นี้ผม บิดครับ โอเค เรามารีวิวของ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเก้า กันเลยดีกว่าเนาะครับในของ part นี้เขามีการแจกนะครับ ใครที่ดูคลิปในของคลิปที่แล้วที่ผมนะฮะได้ทำคลิปในของวิธีในการรับ พาสฟรีนะ แต่ถ้าใครที่ถามว่าตอนนี้ถ้าทำแล้วรับพาสฟรีตอนนี้ทันไหมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหมดโอกาสแล้วนะครับ โอกาสมีแค่ครั้งเดียว ถ้าทำวันนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ อดครับ โอเค ก็มาทำการรับพาสฟรีกันเลยดีกว่าทำการแลกกันเลยนะครับสำหรับใครที่กดแชร์วันนี้เป็นวันที่สองหรือว่าครั้งที่สองแล้วนะครับในของวันที่ ยี่สิบแปด ก็รับไปเลยครับพาสฟรีนะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันจะเปิดแค่ช่วงข้างบนเท่านั้น มันไม่เปิดข้างล่างนะครับ แต่สำหรับใครที่แบบมาไม่ทันในของพาสฟรีนี้ก็สามารถทำการเติมได้นะครับ ก็ซื้อให้เรานะ อย่าไปซื้อให้เพื่อนละนะครับในของพาร์ทนี้ก็เรียกว่ารถค่อนข้างจะสวยเลยนะ แล้วก็มีในของ skin รถกระดาษด้วยกระดาษ แต่ว่าอันนี้เราต้องเติมค่อนข้างจะ แพงหน่อยนะครับ ก็ถือว่าแพงเลยแหละนะ มีแค่ skin เนาะ ถ้าใครงบเยอะก็จัด ถ้าใครงบไม่เยอะก็ผ่านได้เลยนะครับ ปีนี้เขาจ่ายต้องรับปีใหม่ด้วย เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันดูในของตัวรถ ฟรีของเรากันเลยเนาะ หรือเรียกว่าพาสฟรีนั่นเองนะ กดเข้าไปได้เลย ส่วนของ skill นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า skill ในนะตอนนี้มัน bug ครับ ไม่จากว่า skill มัน bug นะครับ ผมก็เลยต้องไปหามันมาให้นะ skill ของมันก็คือการใช้ nitro ครั้งแรกเพื่อรับ M-Tank หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ทุกครั้งที่ใช้ mini boost จะได้รับ M-Tank สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สี่ ครั้งที่เข้าสู่การ drift ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบอกเป็น ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม skill ของมันก็ถือว่าโอเครับได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในของตัวรถกันเลยดีกว่าว่าอัพใส่ไหนกันบ้าง ในของตัวรถ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเก้า นี้นะครับ ในของตัวเครื่องอัพไปทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนล้อก็ซ้ายนะครับ เชื้อเพลิงสายเดียว เทโบสายเดียวนะครับ M-Tank สายซ้ายเลยนะครับ เอาตัวเดี๋ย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 ว ฮะ บั๊กเหรอ เดี๋ยวดิ อ่ะ อ๋อ เป็น part ที่แบบว่าสามารถเปลี่ยนเป็นคนได้เหรอ โอเค โอเคเอาตัวนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองร้อย สามจุดสี่ ก็ถือว่าแรงนะครับสำหรับ Speed Pass นะในของ ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด นะครับจุดสามก็พอใช้ได้ครับไม่ได้แรง ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ด ก็ถือว่าโอเคกลางๆครับพอใช้ได้ครับผมตามเรื่องของ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบจุดห้า ก็แรงนะสำหรับพายก็ถือว่าแรงนะครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับติด skill อยู่ที่ สามร้อยสิบเก้าจุดเก้า นะติด skill ด้วย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ด้วยความเร็วสูงสุดของตัวรถที่ทำได้อยู่ที่ สามร้อยสิบเก้าจุดเก้า ครับโอ้โหแรงเอาเรื่องนะที่มันเป็นตัวละครที่สามารถวิ่งได้ก็เพราะว่ามันเป็นตรงนี้นั่นเองมาตรงที่ลงรถหรือว่าตัวรถนี้นะครับมาตรงที่ skill แล้วก็ตรงนี้เปิดใช้งานในเอฟเฟกต์เนี่ย Phantom ในเกมนะครับ เห็นปะอันนี้คือถ้าเรามีของครบเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถใช้ตัวละครวิ่งได้นะครับหรือถ้าเราอยากจะใช้รถเราก็ทำการกดปลดนะครับไม่จำเป็นต้องกดเปิดนะเราก็จะใช้รถวิ่งนั่นเองแต่ถ้าเราก็ทำการกดเปิดใช้งานก็จะเป็นคนวิ่งนั่นเองนะครับใช้แบบไม่เป็นคนแล้วก็แบบรถดูนะมีใครเอาพาร์ทมาเล่นเลยและผมเป็นคนแรกด้วยไง ลงในแรงเลยครับตาแรกเหมือนกันไม่ได้ส่งไม่ได้ซ้อมนะฝีมือดีหรือไม่ดีก็มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะแรงขนาดไหน ก็อย่างที่ว่านะครับถ้าเราทำการเอ่อไม่เปิดใช้นะมันมันก็จะเป็นรถเนาะก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ เราทำการดริฟหนึ่งอ่าเราใช้ในโตรครั้งแรกเราจะได้มาหนึ่งโตรหนึ่งถังนะ skill ของมันก็ยังทำงานตามปกตินะครับและทุกครั้งที่เราทำการ drift เนี่ย จนครบเนี่ยเราก็ยังได้รับเอ่อ M Tank สามเปอร์เซ็นต์ หรือความแรงมาด้วยก็ถือว่า skill ไม่ได้ bug แต่ว่ามันแค่ ขึ้นมา หรือว่ามันไม่ขึ้นมาให้เราอ่านเองนะครับ แต่ก็ตามที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปเลยว่า skill ของมันเนี่ย ก็เป็นแบบนั้นนะครับ ยังใช้ skill ได้เหมือนเดิมนะครับ skill ไม่ได้หายไปไหนแค่มัน bug แบกตัวอักษรมันเป็นตัวเลขเฉยๆเราแค่ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ถ้าใครที่ฟังที่ผมอ่านให้ฟังช่วง ต้นคลิปแล้วก็เป็นแบบนั้นเลยครับ skill ของมัน ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะ ดูดิ S Phantom ยังเอาไม่อยู่อะครับ เออตาแรกของวัน แต่การลงแรงแบบเดือด โอ้ยถือว่าเลี้ยวค่อนข้างดีนะโอ้เลี้ยวดีมากครับเลี้ยวดีมากครับ เลี้ยวดีมากนะเนี่ย และประเด็นคือ ในของเอ่อไนโตรเนี่ย ก็ยาวนะไม่ใช่ดิมินิบูเนี่ย ยาวนะ ระยะบูทเนี่ยมันยาวเอาเรื่องเลยนะครับ แต่ประเด็นคือแบบโอ้โหกระตุกสุดๆละครับ กระตุกมาก รอบนี้จะเปิดทำการฉายเป็นตัวละครวิ่งนะครับ แล้วไปลงเลนแรงนะ ดูดีๆนะครับ นี่ถือไม้วิ่งซะด้วยนะ ออกไปเลยซูเปอร์สตาร์ครับไม่ไม่มีใครเหมือนเรา เราก็ไม่เหมือนใคร ไอ้เอาไง เฮ้ยใครๆหลายๆคนนี่เขารอแบบว่าให้คนวิ่งนี่เข้าในของเซิร์ฟไทยนี่ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะ อุ้ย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 โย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 เข่าทำไมครับ กดนี่นี่เอาไงล่ะโชว์ straight ข้างเทพเลย ตีลังกาไม่ใช่ดิหมุนสามร้อยหกสิบองศาป่ะ หมุนรอบวงหมุนรอบวงครับหมุนรอบวง เอาไง โอ้เอสฟานทอมนี่เอาเรื่องเอาเรื่อง โทษทีครับเล่นมั่วไปหน่อย เก็บในโตรก่อนริดคริเทิร์น ไม่ค่อยแรงนะ <laughs> โอ้ยอย่าอย่าไปยอมอย่าไปยอมรถครับเอท็อปหนึ่ง F Phantom F Phantom ยอมไม่ได้ครับพาร์ทเรามาใหม่ๆอย่างนี้เราต้องที่หนึ่งครับ อย่ายอมให้เสียชื่อพาสิ เอออย่ายอมให้เสียคนสิ คนต้องเป็นคนขับรถเออ ไม่ใช่ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมามันมามันมา สวยเอาไงล่ะครับแล้วก็เป็นรถไง โคตรว้าวโคตรเท่ครับทุกคน ประเด็นคือมันแจกฟรีด้วยก็ถือว่าโอเคอ่ะเออ อยาก รถครับในอันดับหนึ่งยังสู้ไม่ได้อ่ะเอาฝีมือชัดๆเลยครับรถไม่เกี่ยวจริงๆเกมนี้ไอ้เหี้ยอุ้ยเกิน แล้วในรอบนี้ พาร์ทมาสามคันไง นี่ใครๆเขาก็ใช้คนขับรถกันแล้วเอ้ยใครๆก็ให้คนวิ่งสิ ได้ในโตโอ้ยใช้ในตัวหนึ่งถังได้มาในในในตัวหนึ่งถังอ่ะครั้งแรกเท่านั้นนะ โอ้เอไอโซเอาเรื่องจะส่งพาร์ทสองคันวิ่งอยู่ข้างหลังครับแหมสงสัยเขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะแรงขาไม่ค่อยมีนะแต่เราเนี่ยออกกำลังขาอย่างแรงครับวิ่งแซงไอโซเกือบไม่ได้อุ้ย ไม่ได้เออ เดี๋ยว อุ้ยเล่นมั่วมากครับไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้โอ้ยโดนแซงแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ให้ยอมไม่ได้เออเลี้ยงบูทเข้าไปเลี้ยงบูทเข้าไป เออ อ้าวอ้าวติดกำแพงครับติดกำแพงชีวิตบางลายเลยโอ้ยบางลายบางลายโอ้ยคนตีนลังกากลับหัวกลับหน้าเอาดีจะแว่งจะวิ่งแข่งเหรอฮะไอ้หนูไอ้หนูอืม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  เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาไปเอามาก็เก็บในตัวยากเหมือนกันนะเนี่ย เออแต่ถ้าเล่นชิมนี่ก็เก็บตัวง่ายเหมือนกันนะครับ แต่พอดียังไม่ชิมไง โอ้ยเล่นกาเลยเราว่าเขาเส้นชัยไม่ทันเว้ย สามสองหนึ่ง ready go โอ้ยทันอยู่ แม่เอาเรื่องจัด ถือว่าเล่นยากเหมือนกันนะถ้าเปลี่ยนเป็นคนเนี่ย รอบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นรถละกันในการเล่นนะ เนื่องจากว่าเป็นคนเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยชิมนะครับ ก็เลย มองมองเส้นทางไม่ค่อยเห็นอะ โอ้ย โหยชน โอ้ยอย่าไปยอมดิ W C W W โอ้ยรถหลายว่ะ W C W W เลี้ยงบูทเข้ามา โอ้ถือว่าพลาดค่อนข้างหนักเลย พลาดค่อนข้างหนักเลย อีซิวเข้าไป โอ้ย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 ต้องต้องกดเบรกครับ เป็นสนามที่ไม่ชอบเลยสนามนี้ เราจะแซงได้ไหม ฟรานพอมสตรา จะแซงมันได้หรือเปล่า จุดใครมาครับ อุ้ยแซงได้ว่ะแซงได้ว่ะโอ้ย เอาเรื่องขนาดเป็นสนามที่ผมไม่ชอบนะเนี่ยกัน ธรรมดาที่ไหนวะให้มันว้าวสกอนนี้โหยมาสรุปในของ Speed Pass ซีซั่นที่สามสิบเก้านี้กันเลยดีกว่านะครับของชื่อของมันก็คือ Item Name นั่นเองถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยสำหรับ part นี้จากความรู้สึกของผมที่ผมเล่นมานะครับเก็บในตัวก็ถือว่ากลางๆเก็บง่ายก็ไม่ได้ง่ายเก็บยากก็ไม่ได้ยากเนาะกลางๆละกันนะครับในของ boost ก็ถือว่าเลี้ยง boost ค่อนข้างง่ายแต่ว่าไม่ได้ง่ายมากเนาะก็อยู่ช่วงประมาณเอ่อกลางเลยเลยกลางนิดๆละกัน ในของอัตราเร่งช้าครับไม่ได้แรงอัตราเร่งช้านะตัว รถเนี่ยถือว่าแรงไหมก็ถือว่าก็แรงอยู่ครับ แต่ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่อัตราเร่งเนี่ยมันค่อนข้างช้านะฮะ คือการเลี้ยวการ drift ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคแหละเพราะว่ารถอัตราเร่งมันช้าก็เลยเลี้ยวง่าย drift ง่ายนะครับ เก็บไนโตรก็โอเคครับ ระยะไนโตรก็อยู่ช่วงแบบเกิดกึ่งกลางคือแบบก็ไม่ได้กลางๆเนาะมันเหมือนว่ามันจะถึงกึ่งกลางนะ คือแบบ ระยะไนโตรรู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึงนะครับ จากความรู้สึกของผมนะ ก็ประมาณนี้ครับจากความรู้สึกที่ผมเล่นมา ถ้าให้รถ Speed Pass ซีซั่นนี้ถือว่าโอเคไหมผมก็ให้ ก็โอเคนะครับ อยู่ในระดับดีเลยละกันนะครับ อยู่ในระดับดี เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นคนวิ่งได้ หรือจะใช้รถ วิ่งก็ได้ โอ้โหโคตรเทพเลยครับสำหรับที่เก็บไอเทมในช่วงกิจกรรมได้นะครับ โอเค ในวันนี้เราก็มารีวิวในของรถ Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบเก้า เป็นพัดแจกฟรีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันปีหน้านะครับ ปีนี้คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้ว เจอกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน บ๊ายบาย